สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้ก็จะมาอัปเดตราคามันสำปะหลังประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับสำหรับราคาวันนี้นั้นก็จะเริ่มจากราคาที่มีราคาสูงสุดไปหาราคาต่ำสุดนั่นเองครับเป็นของบริษัทชัยภูมิสตาร์ทจำกัดนั่นเองครับสำหรับที่ท่านพื้นที่ของท่านท่านขายได้เท่าไรอย่างไรก็เอามาเปรียบเทียบหรือมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นั้นก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาเริ่มกันที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยอยู่ที่ สองบาทหกสิบ สตางค์นั่นเองครับเชื้อแป้ง ยี่สิบเก้า ก็จะอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบแปด จะอยู่ที่ สองบาทสี่สิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบเจ็ด อยู่ที่ สองบาทสามสิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบหก อยู่ที่ สองบาทยี่สิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้า อยู่ที่ สองบาทสิบ สตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบสี่ จะอยู่ที่ สองบาทห้า สตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบสาม จะอยู่ที่ สองบาท เชื้อแป้ง ยี่สิบสอง จะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า เชื้อแป้ง ยี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ เชื้อแป้ง สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบห้า เชื้อแป้ง สิบห้าถึงสิบเจ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เชื้อแป้ง สิบถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า และสุดท้ายก็คือ ศูนย์ถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นราคาจะได้ที่ หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ ราวนี้นั่นเองครับ เราก็ไปชมกันต่อเลยของโรงงานแป้งมันอีสานพรีเมียมสตาร์ทจำกัดนั่นเองครับ ก็จะเป็นของราคาประจำวันนี้คือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองครับ ราคาที่รับซื้อกันแป้งจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะอยู่ที่ สองบาทสี่สิบ แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับสำหรับราคานั้นเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกานั่นเองครับ มาต่อที่ของบริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทจำกัด เป็นราคาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็มาดูที่เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาของเดิมนั้นอยู่ที่ สองบาทแปดสิบห้า สำหรับวันนี้นั้นปรับลดลง ห้า สตางค์ ราคาใหม่ก็ สองบาทแปดสิบ สตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นราคาเดิมอยู่ที่ สองบาทสามสิบห้า วันนี้ปรับลดลง ห้า สตางค์ ราคาใหม่คือ สองบาทสามสิบ สตางค์นั่นเองครับ ก็มาต่อที่โรงแป้งโชคยืนยงนั่นเองครับ ก็วันนี้จะได้ที่ราคาแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองบาทห้าสิบ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สอง บาทนั่นเองครับ สำหรับใครที่มาถึงก่อน ห้าโมงเย็นของเมื่อวานนะครับ ก็จะได้ลงของวันนี้ก็คือ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับสำหรับรถที่ได้มาลงคิวที่จะขายกันนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังกดติดตามไว้นะครับเราจะได้มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของมันสำปะหลังและ พืชเกษตรชนิดอื่นๆก็จะมีมาให้ชมด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ